มาเลยมาเลย
เอาตุ้ยตะกี้มันเนี่ยเอาตุ้ย
ไม่มีปัญหา
เงิน
ช้างมาแล้ว มาสำรวจที่กลายเป็นช้างไปแล้วเบ้ย
เจะเปิดยังไง
มานี่นี่ที่เปิดมินี่มินี่
เนี่ย
อ๋อมีเรียบร้อย
ตุ้ยเอามาตะกี้
โอ้ที่เปิดมาเยี่ยม
สำรวจสนาม
มาตรง เมา มาพอสำรวจสนาม
นะสนามช้าง
นี่เหมือนได้ขี่ที่อันนั้นน่าจะเราประบาง
ฮะ
เราประบางมีได้ขี่ละ
เราฟังไหน
ที่เก่งที่เอาเมาไปขี่เลย
ที่ไหนที่ไหนจำได้แล้วนะ
คันดิน ไทอันคันดิน
บรรยากาศอ่ะ โอ้บรรยากาศบ้าฮ้อน
<laughs>
ไฟมันแรง
นี่น้ำบนหลวงนะปะ ของมีแหงเด้อ
ขี่ไปไหน
นั่นอยากเอาแอปไปขีด
ไทอันคันดิน
เปิดกันนะ